หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าไอช่อง 2021 หรือ 2020 Vision เนี่ยเขาคือใครนะครับผม ก็เขาเป็นช่องที่ทำนายความตายนะครับของผู้คนนะครับผมอย่างเช่น คุณเคลลี่พรินสตันอะไรเงี้ยครับเขาทำนายไว้นะครับเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ แต่ว่าผมก็ไปไล่ดูคอมเมนต์นะครับ เอาคลิปที่คอมเมนต์เนี่ยน้อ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 ยนะครับลองเลื่อนดูนะครับผม เขาจะทำนายนะครับว่าคุณจะตายวันที่เท่าไหร่ เรามาดูเคลลี่ เพรสตันนะครับผม เคลลี่เพรสตัน ก็เธอเสียชีวิตนะครับ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 ที่เคลียร์วอเตอร์ ฟลอริดา อเมริกาครับผม วันที่ 12 จริงๆนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของช่องเนี้ยมันคืออะไรครับ อย่างที่ผมได้สังเกตนะครับ อันนี้ผมจะพูดตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ การทำนายความตายของคนคนหนึ่งก็อาจจะดูที่อายุเป็นสำคัญก็ได้นะครับผม เธอก็เสียชีวิต ก็เกือบ 60 แล้วนะ อายุเนี่ยก็เกือบ 60 แล้วนะ ดูจาก 2505 นี่คือ 2563 นะครับ ก็เขาจะทำนายจากคนที่อายุมากก่อนนะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคอมเมนต์เขาครับ ลองดูดีๆ มันไม่มีอะไรที่ 3 ปีที่แล้วเลยครับ เห็นไหม มันไม่มีอะไรที่เป็นคอมเมนต์ 3 ปีที่แล้ว นั่นก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณลงคลิป อย่างเช่นคุณลงคลิปที่ เกี่ยวกับเคลลี่เพรสตัน คุณอาจจะมีแบบเป็นร้อยเป็นล้านคลิปในช่องคุณก็ได้ครับ แต่คุณไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะไว้ คุณลงเรียงวันเลย ตึ๊ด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 ลงเรียงวันเลย สมมติคุณลงคลิปเรียงวัน อันเนี้ยวันที่ 1 ถึง 365 เดือนนี้อะไรเงี้ย คือคลิปมันไม่ได้ใช้เวลาทำนานอยู่แล้วครับ แค่มาเปลี่ยนเทคตรงนี้ เปลี่ยนเดือน เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมคิดนะ ตามหลักนะครับผม แล้วลายมือผมอาจจะแย่เลยนะ1ถึง365เนี่ยครับ พอเขาเสียชีวิตจริงๆ คุณก็มาเปิด Public ครับ คือถ้าสมมุติว่าคุณลงคลิปเป็น unlist ไว้เนี่ยนะครับ ลงคลิปเป็น unlist ไว้ เดี๋ยวผมให้ดูกันหนึ่ง นี่คือลงเมื่อปี 2020 นะครับผม ลงเมื่อปี 2020 นะ ก็จะไม่มีใครมาเห็นคลิปนี้เลย นอกจากตัวผมแล้วก็คนที่มีลิงก์นะครับผม สวัสดีตอนบ่ายอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็นี่นะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม แล้วคุณก็มาเปิดคลิปเป็นสาธารณะทีหลัง มันก็จะขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าคลิปเนี้ยมันลงเมื่อ 3 ปีที่แล้ว มันทำให้มันดูขลังนะครับ แบบมันดูเหมือนว่า เขาทำนายอนาคตได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปเนี้ยเขาได้ปิดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไปไหมนะครับ แล้วอย่างที่สองเลยก็คือเขาอาจจะรู้เกี่ยวกับการเสียชีวิตแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารู้เกี่ยวกับการเสียชีวิตแล้วมันเป็นยังไงครับ แล้วเขาก็เลยมาแก้ไขคลิป อันนี้ผมไม่รู้ว่า YouTube มันสามารถทำได้ไหมนะครับ แก้ไขคลิป แต่ว่าการแก้ไขชื่อคลิปกับ description เนี่ยทำได้จริงๆนะครับ ส่วนการแก้ไขคลิปก็แก้ไขที่อัปโหลดได้แล้วนะอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการแก้ไขอย่างเงี้ยมันคืออะไร หรือว่าเขาอาจจะลงไว้คลิปเดียวนะครับ ยาวๆเลยทำนายทั้งปีประมาณชั่วโมงหนึ่งอะแล้วเขาก็มาตัดให้เหลือแค่นี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ตัดให้เหลือแค่ภายในแบบ วันที่เขาเสียชีวิตจริงๆ เขาอาจจะลงแบบ 10 คลิป 20 คลิป แล้วพอเขาเสียชีวิตจริงๆปุ๊บก็ตัดแล้วก็มาเปิด Public เปิดเป็นสาธารณะเดือนที่เขาเสียชีวิต หรือว่าเปิดเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมติว่าคุณลงคลิปเมื่อวาน แล้วคุณเปิดเป็นสาธารณะวันนี้ เวลาข้างล่างจะเป็นของเมื่อวานครับ เข้าใจนะ เพราะคุณอัปโหลดคลิปมันเข้าไปในฐานข้อมูลแล้วเมื่อวาน แล้วคุณมาเปิดสาธารณะวันนี้ มันก็จะเป็นของเมื่อวานอยู่ดี แต่ทุกคนสามารถเข้ามาดูคลิปภายในวันนี้ได้ งงไหม งง <laughs> อธิบายยังไงเข้าใจดีวะ คือถ้าคนทำ YouTube ด้วยกันอ่ะ เขาจะเข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจลองไปถามช่อง Bad Form ก็ได้ เขาอาจจะอธิบายละเอียดกว่าผมก็ได้นะครับ แต่ว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาสนใจเรื่องนี้ไหมนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะทำปริศนา Roblox อย่างเดียวหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ <laughs> ลองไปถาม Bad Form ก็ได้ เขาจะมีข้อมูลแน่นกว่าผม หรือว่าอธิบายอะไรได้มากกว่าผมนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ 2021 Vision คือ 2021 Vision นะครับ เขาก็จะทำนายอะไรแปลกๆครับ อย่างเช่นคนชื่อไทก้าเนี่ยเดือนธันวา วันที่ 3 2021 ก็คือภายในปีนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเสียชีวิตภายในปีนี้ไหม หรือว่าผู้คนจะลืมเลือนเรื่องนี้ไปก่อน หรือว่าถ้าสมมุติว่าเขาเสียชีวิตในปีนี้จริงๆ คนก็กลับมาดูเรื่องนี้ คือคนไทยลืมง่าย นะลืมง่าย อารมณ์เหมือนแบบผมพูดเลยว่า เดี๋ยวอีกประมาณ 2 ปี ผมจะแจก TrueMoney คุณจะมานั่งรอ 2 ปีปะไม่ แต่พอมีข่าวเสียชีวิตจริงๆ ไอ้นี่มันจะขลังขึ้นมาทันทีเลยครับ อันนี้คืออธิบายตาม หลักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือเป็นการเกี่ยวกับการเล่นแบบเล่นจิตใจของคนนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าผมลงคลิปไปว่า ผมจะมาทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย2 ปีปุ๊บ2 ปีให้หลัง ก็ไม่มีใครจำได้เลยครับ ขนาดผมเองยังจำไม่ได้เลยครับว่าผมบอกว่าผมจะจำอะไร คือเอาคุณจำได้ไหม2 ปีที่แล้ว คุณกินข้าวกับอะไรตอนเนี้ยจำไม่ได้หรอกยกเว้นมันวันเกิดคุณอะถ้ามันเป็นวันเกิดคุณคุณจำได้แหละ แล้วอีกอย่างคนชื่อไทก้าครับเขาถ้าสมมติคุณเป็นแฟนตัวยงหรือเป็น FC เขาจริงๆครับ คุณก็อาจจะจำคลิปนี้ไปได้ตลอดนะครับ เข้าใจไหมอารมณ์เหมือนแบบถ้าอะไรมันมีความสำคัญต่อคุณค่าทางจิตใจของคุณ คุณจะจำได้ แล้วคุณจะกลับมาดูช่องนี้ว่าเขาตายจริงไหม ถ้าสมมติเขาตายจริงมันก็จะขลังขึ้นมา ถ้าสมมติเขาไม่ตายจริง เขาจะลบคลิปนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ถูกไหมล่ะ แล้วยิ่งทำลายในปี แล้วยิ่งทำนายในปี 2021 อย่างเงี้ยครับ แต่ผมว่า ไทก้าเขาไม่ได้เสียชีวิตจริงๆหรอกมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไทก้าคือใครนะครับ ไทก้า อ๋อ ไทก้าคือแรปเปอร์ ใช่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 ผมจำได้ละ ก็น่าจะต้องไปฟังเพลงเขาอยู่ครับ น่า <laughs> จะเคยฟังนะ เคยฟังไหม แล้วมันก็มีช่องนี้ผุดขึ้นมาเพียบเลยครับ อย่างเช่นช่อง Eye of Death เนี่ยครับ ที่เป็นช่องภาษาสเปนนะครับผม Bruce Will Bad Money 24 2021 ก็จะมีแต่คอมเมนต์ภาษาสเปนอะไรเงี้ยครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่ภาษาสเปนไหมวะ ก็มันจะมีอันนึงนะครับที่เขียนว่า Dick นะครับ End of the world Dick <laughs> มันคือ December นะครับผม Dick Moment คือมันเป็นภาษาสเปนครับ ก็มาดูวันที่ 31 เดือนนี้ได้เลยนะครับ ว่า เอ้ย เดือนธันวาได้เลยนะครับ ว่าโลกจะแตกไหม ถ้าไม่แตกก็คุณ save คลิปไว้ด้วยก็ได้ครับ แล้วคน dislike มักจะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เพราะอารมณ์เหมือนมันไม่ขลังเหมือนช่องแบบ 2020 นะครับผม เข้าใจไหมคือช่อง 2020 อ่ะมันขลังเว้ย เพราะว่าแบบเขาอัพไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าอธิบายตามหลัก ไสยศาสตร์จริงๆ ก็อาจจะเป็นพวกขบวนการ run โลกอยู่ใต้ดินอะแบบควบคุมโลกอยู่ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เข้าใจไหมแบบถึงเวลาตายแล้วฆ่ามันอะไรเงี้ย ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับขนาด dark web อ่ะมันยังไม่มีอะไรประมาณนี้เลยแบบ เอ้ยทำนายตายวันไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าผมจะอธิบายได้เข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ว่าไอช่อง 2021 อะไรเนี่ยนะครับ vision มันคืออะไรนะครับ ส่วนตัวคิดว่าการทำนายอนาคตของคนคนหนึ่งนะครับ สมมุติคุณไปดูดวง ผมเคยไปดูดวงนะเขาบอกว่าผมเนี่ยจะตกบันไดตาย หรือว่าอาจจะลื่นเขาบอกว่าล้มตายอ่ะตอนอายุ16 นี่ก็จะ20แล้วยังไม่ตายเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนอ่ะจริงๆ ถ้าเราดูดวงแล้วเราระวังตัวมากขึ้นอาจจะโอเค ถ้าเราดูดวงแล้วแบบเราไม่ระวังตัวเลยก็ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะมาลบคอมเมนต์ที่แบบว่าบอกว่าจะตายจริงไหมหรือจะเป็น fake หรืออะไรไหมนะครับ เพราะว่าถ้าตายจริง ๆ ก็อาจจะ จบทุกอย่างก็จบไปเลย คือ dislike มันเยอะทุกช่องเลยไงแต่ช่อง 2020 ผมไม่รู้ว่ามัน dislike มันเยอะไหมเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คให้แล้วกันนะครับ ถามปุ๊บคือ dislike มันเยอะเว้ยเอ้ย dislike มันน้อยเว้ยเพราะมันขลังอ่ะ ดูอ่ะมันขลังไหมล่ะ ไม่เขาทำนายให้ตายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เขาบอกว่าสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะว่าไอ้นี้มันทำงานยังไง เขาใช้แผ่นการเขาเรียกว่าอะไรนะ การตัดต่อคลิปของ YouTube แล้วก็ edit คลิปเข้าใจไหมแล้วก็โพสต์ private คลิปไว้นี่เหมือนที่ผมพูดเลย แล้วก็ใส่ชื่อผู้คนมั่วๆลงไป เมื่อใครตายเขาก็จะทำให้เป็น public เนี่ยเหมือนที่ผมคิดเลยเห็นไหมคือมันตรงกับทฤษฎีผมเว้ยคุณผู้ชมโคตรฉลาดเลย เราแชร์สมองกันกับคนเมื่อกี้ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะเอาคลิป Roblox มาลงประมาณตอนบ่ายนะครับ ไปละ โชคดีครับ